งวดนี้ก็ แปลแล้วล่ะ
วันนี้ลุงก็แปล
อ่าแปลละงวด
แล้วตามนี้เนาะ
เออ แปลตามนี้ละ
ครับ
นะครับก็นี่ละ
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกอง ทองไหลมา สาธุ
สวัสดีครับรอยซับน้ำสุกเลขเด็ดน้ำสุกมานี่ มาที่ปั๊มปตทกันตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ เพื่อสิมาตามตัวเลข จากลุงป๋องแปลปกสลากแม่นๆเข้าทุกงวด หาท่านผู้ชมกับมาเลย เอฟ ซี กับมาเลยคนละไลค์คนละแชร์เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดในการเฮ็ดงานต่อไป มาฮอดมาถึงแล้วเข้าไปหาลุงป๋อง เพื่อนำตัวเลข แปลปกแม่นๆไปฝาก เอฟ ซี ไปเลยครับ สวัสดีครับลุงป๋อง
จ้าสวัสดีครับ
ผม ร้อยทรัพย์นำโชค
อืมใบทรัพย์นำโชคจ้า
มาติดตามเลขแปลปกจากลุงป๋องงวดประจำวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เนาะ
อ่า ลองมาครับ อืม
ว่าลุงป๋องแปลได้ยังไงเนาะ
อ่า เออ ปีนี้ก็มันเป็นส่งท้ายปีเก่าเนาะปกเข้ามาเนาะ
ครับ
ตอนรับปีใหม่มีเขียนวันที่สามสิบเอ็ด ก็มีรูป มะโรงปีมะโรงพญานาคแล้วก็งูเล็กมะเสง แล้วมีกล่องของขวัญมีดาว มีดาวอยู่กี่ดวงห้าดวงนะ ดาวห้าดวง ก็มีกลมๆหน่อย นะครับรูปรูปเป็นยังไง
ครับ
นะ
อ๋อ
รูปเป็นยังไง มีพญานาคมีงูเล็กมะเสงถ้าเป็นปี ปีนักษัตรเขาก็เป็นเลขสี่กับเลขห้า
ครับ
โอ้ยสี่เออสี่กับห้า
สี่กับห้า
เออทีนี้ แล้วก็ แต่เขาไม่เขียนพศฝรั่งเนาะสองพันยี่สิบสี่สองพันยี่สิบห้าเขาไม่เขียน เขียนส่งท้ายปีเก่าวันที่สามสิบเอ็ดทีนี้ เมื่อที่เราเราก็บอกว่า หนึ่งกับศูนย์ต้องมาตัวนะเลือกใช่หรือเปล่าจ๊ะ อะไรนะ หนึ่งกับศูนย์มาตัวหนึ่ง
ครับ แต่แต่มันก็มาสองตัวเลยเนาะ
อ่ามา
มันมันมันก็มางวดที่แล้วมันเข้าสองหนึ่งใช่ไหม
อ๋อเข้าเข้า
ที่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 อาจารย์แม่ให้อ่ะ
แต่เขาเขียนให้วันที่สิบเนาะเขาก็มา
ครับ
มาเลขหนึ่งคือเป็นสองหนึ่ง
ครับ
อ่าก็เออก็ถือว่าเป็นสองหนึ่งก็โอเคนะ
ครับ
เลขหนึ่งเข้ามาตัวหนึ่งศูนย์ไม่มา วันนี้เลย ก็ดูงวดที่แล้วแปลเนาะเดี๋ยวมันก็อาจารย์แม่ก็โอเคเหมือนที่เราว่านะ
ครับ
ให้จับ center แล้ววนเอา
จับจับจับ center แล้ววนเอาเข้าเลย
แต่ตัวเขียนไม่ค่อยถูกหรอก
อ่า
ให้จับตัวนี้แล้วก็วนเอา จะว่าสองหนึ่งสองห้าสองศูนย์ สองสี่สองสามอะไรแบบนี้
ครับ
ใครวนก็โอเคเนาะ
ใครใครใครวนถูกก็
ก็มีห้าตัวเอง
ก็มีห้าตัวเนาะ
อ่าก็ห้าคู่ห้าตัวก็โอเคนะ
แล้วเอาตัวกลางเป็น center ไว้เนาะ
เออเออพยายามมาตัวกลางเป็น center งวดนี้ก็ แปลแล้วล่ะ
วันนี้ตุนก็แปล
อ่าแปลละงวด
แล้วตามนี้เนาะ
เออ แปลตามนี้ละ
ครับ
นะครับก็นี่ละ เลขศูนย์ก็มันจะเอาบวกแนวทางด้วยแนวคิดด้วยก็เลย จุดเดียวๆก็เป็นเลขศูนย์ได้ไปนี้นะเราบอก ทีนี้ มะโรง คือปีที่ห้ามาเสงคือปีที่หก
ครับ
หกกับเก้าคือตัวเดียวกัน
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
เเขาจะมีกล่องกล่องกล่องเป็นเลขสี่เหลี่ยมก็ได้ จะมี มีสองศูนย์ก็รูปทรงของงูมันจะเลขสอง
ตัวงูมันกับเลขสองเนาะ
เออเราก็เลยว่ามันเด่นนะก็เลยลองเขียนไว้อีกอาจจะตัวเก่ามาตัวอีกก็ได้แบบนี้นะ
ครับ
นะเรามองดูว่าอาจจะเป็นตัวเก่ามาตัว นี้เราก็ เลขหนึ่ง เลขหนึ่งเขาให้เขียนวันที่สามสิบเอ็ด มาให้เราก็เลือกผมวันนี้เลือกเอา หนึ่งกับสามจะเอาตัวไหนผมเลือกเลขหนึ่งใส่
ครับลุงเลยลุงเลยเลือกเลขหนึ่งมาใส่
เออเพราะไอ้ชอบยังชอบเลขหนึ่งกับเลขสองอยู่
ยังชอบเลขหนึ่งอยู่เนาะ
อาจจะมาข้างบนด้านล่างอาจจะสลับ คิดว่าเป็นแนวอยู่ประมาณนี้ก็เลยคิดว่าเออ อาจจะตัวเก่าแล้วบวกกับทางเลขที่เรามองไว้มั่งก็โอเคนะประมาณนึง
ครับ
เออทีนี้ก็นี่ละ ศูนย์ก็มาจากจุดเล็กๆจุดเดียวนี่ละศูนย์ นิดเดียวบางทีมันก็ออกได้อะ แล้วก็สองก็นะมาจากรูปทรงแล้วก็ งู งูกับหน้าก็เป็นสองตัวเนาะ
งู ครับ
เออเป็นสองตัวก็ได้แบบนี้ ห้าก็มาจาก
ปีนักษัตร
เออ เออปีนักษัตรปีที่ห้าที่หก
ครับ
มาลงมาเสง งูสองตัวศูนย์กระจุดกลมๆกล่องเป็นสี่ก็ได้
ครับ
กล่องเป็นสี่เหลี่ยมหรือใคร
กองสี่เหลี่ยมเนาะ
ใครจะชอบเป็นเก้าก็ได้แล้วแต่แต่เก้ากับหกก็ตัวเดียวกันอ่า
ครับ
หนึ่งก็ก็ประมาณนี้แปลไปละ
อืม
ก็แปลไปละ
แต่แต่ลุงจับคู่ ให้ยัง
อ่าจับคู่คืออันนี้
จับ เอ่อ
ยังไม่ได้จับเหมือนเดิม
แต่ ยังไม่จับเหมือนเดิม
แต่ว่าอันนี้มันคือเลขฝัน
อ๋อฝันว่ายังไงตรงที่ว่ามันตรงกับเลข center ของอาจารย์แม่พอดี
ก็ฝันก็ว่า ฝันว่าไปทำอะไรไม่รู้หมอก็ตรวจบอกว่าเป็นโรคเบาหวานนิดหน่อย
นะ
เลยขึ้นว่าจะไปเอาใบอะไรไม่รู้นี่ก็เจ๊เจ้าของร้านนี่เขาให้ยืมเงินหกร้อยยี่สิบบาท
ครับ
มีแบงค์ห้าร้อยหนึ่งใบแบงค์ร้อยหนึ่งใบแบงค์ยี่สิบหนึ่งใบรวมมาหกร้อยยี่
ครับ
แล้วนี่คือถือว่าเป็นเลขฝันไป
อันนี้เป็นเลขฝันเนาะเลขฝันก็ตรงกับเลขเลขอาจารย์แม่พอดีเนาะ
ก็มันอยู่ในโซนเดียวกันก็เลยต้องเขียนลงอ่ะ
อยู่ในโซนเดียวนั้นเลย เลยเลยเขียนลงเลยนำมาให้เอฟ
ก็เลยว่าอาจารย์แม่ก็เออมันมันดูมัน
ซี พิจารณาดูเนาะ
มันก็เผื่อมันจะเลขตัวเก่าหรืออะไรยังไงมาแบบเนี้ย
ครับ
หกอาจจะมาตัวเก่ามาตัวเป็นหลักร้อยก็ได้แบบนี้เข้าทางกันอยู่
ครับ
ดูในรูปก็โอเคอยู่คือฝันบางครั้งก็แม่นบางครั้งก็ไม่แม่น
ครับ แต่บางทีเราก็ต้องเสี่ยงดูในความฝันเนาะ
ต้อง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 เอาไว้เลขฝันนะ
เลขฝัน
พอนานๆจะฝันเป็นตัวเลขเพราะว่าหกร้อยยี่สิบบาทก็น่าจะเป็นตัวเลขแล้วเนาะแต่จะไปแปลไปตีก็ไม่ได้อะไม่รู้จะตีไงเพราะว่าเงินหกร้อยยี่สิบบาท
ครับ เงินหกร้อยยี่สิบบาทแต่ก็แปลเป็นตัวนี้
อ่า
นั่นแหละเนาะ
มันจะเป็นห้าหนึ่งศูนย์หรือเปล่าห้าหนึ่งสองก็อยู่ในอาจารย์แม่หมด
อยู่ในอาจารย์แม่ตัวนี้เนาะ
อ่าถึงจะแปลยังไงก็อยู่ในอาจารย์แม่
ในอาจารย์แม่ มีตัวไหนบ้างลุง
นี่ก็นี่ละสองศูนย์สองสี่สองหนึ่งสองหกสองห้าอยู่ประมาณนี้
ครับอยู่ประมาณนี้แล้วก็ถ้าเลขสองเป็น
ถ้าดูดู
center ก็ให้จับ
ก็จับเอาเหมือนเดิมได้ห้าตัว
วนเอาเนาะวนเอาเหมือนเดิมมันงวดที่แล้วก็ถ้าวนเอามันก็เข้าเลยเนาะลุงเนาะ
เข้า เข้าสองหนึ่ง
เข้าสองหนึ่งเลย
ถ้าใครจับห้าตัวก็เข้าสองหนึ่งหนึ่งสองอ่ะ
ก็อยากให้ เอฟ ซี จับห้าตัวนี้ไว้เนาะ
ก็เบื้องต้นถ้าคิดอะไรไม่ออกก็เอาอาจารย์แม่เป็น center ตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วก็นอกนั้นก็จัดการเอาประมาณนี้ทีนี้ผมเขียนไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ก็เลยเผาๆก่อน
เบาๆก่อนแล้วก็มีความฝัน
เออ เออเดี๋ยวค่อยมาเขียนอีกวันสุดท้ายเนาะ
มันมีความฝันของลุงอีก
อ่า
หกสองศูนย์เนาะ
อยู่ประมาณนี้อืม
นำไปฝาก เอฟ ซี นำไปฝาก เอฟ ซี ที่เป็น เอฟ ซี ของลุงป๋องคอยติดตาม
อ่าเออก็ลองก็ลองทำดู
เลขแปรปกของลุงป๋องเนาะ
เออเออก็ลองใครที่เคยตามก็ลองดู
ใคร ครับ
ก็อยู่ประมาณนี้ละน่าจะแปลได้ประมาณนี้
ครับ ประมาณนี้เนาะลุงเนาะ
อะไรอีกครั้งก็อันนี้คือเลขฝัน
ครับ ครับ
อันนี้คือแปลแปลอาจารย์แม่แล้วอยู่ประมาณนี้
ครับ
นะครับก็สองก็นะหน้าสองตัวงูงูเป็นสองตัว
ครับ
ศูนย์คือจุดเล็กๆก็อันนี้คือกล่องก็ได้
ครับ
ห้ากับหกก็ปีนักษัตริย์ปีที่ห้าปีที่หกก็อยู่ประมาณนี้เนาะก็ลองลองตามดูลองตามดูครับ
ครับ ลองตามลุงป๋องแปลปกเนาะ
หรือ หรือฝันหรืออะไรก็เอาไปเทียบเข้าเอาดูก็ได้
เอาเทียบใส่แล้วก็เนาะ
เออเทียบเออลองดู
ครับ ครับ
ก็อยู่ประมาณนี้
เดี๋ยวประมาณนี้เนาะ
อ่า
แอดร้อยทรัพย์นำโชคสองร้อยทรัพย์นำโชคขอขอบคุณลุงป๋องที่มาให้แนวทางในการแปลปกสลาก
จ้ะจ้ะจ้ะ ครับ
ให้เอฟ
กาแฟ
ซี นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายงวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ
จ้ะจ้ะก็ลองดูลองดูเพื่อปีใหม่มีโชค
ใครเห็นคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้รวยโชคดีปีใหม่กันทุกท่านทุกคนเนาะ
ครับ ครับขอให้รวยนะครับ จ้าจ้าจ้าของขวัญปีใหม่
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
จ้าจ้าโอเคครับ